ทักทายคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผม Q Taymee นั่นเองนะครับ คลิปนี้กลับมาด้วยความตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเราเคยรีวิวกันไปแล้วกับ 1 สมาร์ทโฟนจาก OnePlus นั่นคือ OnePlus 8T แต่วันนี้ผมมีความพิเศษนะครับ เป็น Limited Edition ตัวนี้เลย นี่นะฮะ OnePlus 8T Cyberpunk 2077 oneplus 8T Cyberpunk 2077 นะครับ 2077 หรือว่าจะอ่านว่า 2077 ก็ได้นะครับ Edition เป็น Limited ด้วยนะครับ บอกคุณผู้ชมเลยว่าเกมนี้หลายคนรอคอยมากกับ Cyberpunk นะครับ แล้วก็มีดราม่าเกิดขึ้นเพราะว่าเลื่อนการออกแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับ จนล่าสุดประกาศแล้วว่าเกมจะออกวางจำหน่ายวันที่ 10 ธันวาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะฮะ ก็เรียกว่าเข้ากับช่วงที่ใกล้จะถึงพอดี 10 ธันวาคมนะครับ เรามาแกะกล่องดูดีกว่าว่ามีความพิเศษอะไรในนี้กันบ้างครับ เอาละครับมาดูกล่องกันก่อนเลยนะครับ ก็เขียนว่า Cyberpunk 2077 แล้วก็ OnePlus นะครับ ซึ่งก็เป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแปลกตาเลยทีเดียวสำหรับ OnePlus นะครับ เพราะปกติเราจะเห็นเป็นแบบสีแดง หรือไม่ก็ถ้า OnePlus Nord ล่าสุดก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ออกมาเป็นสีเหลืองเลย โอ้โห ตื่นเต้นจังเลยนะครับ อันนี้ก็คือเปิดมาก็เป็นกล่องข้างในอีกทีนึงนะครับ ซึ่งเจ้ากล่องที่ห่ออยู่สีเหลืองเนี่ย ถ้าเราเอากล่องเครื่องออกมานะครับ อันนี้จะเป็นแผนที่ในเกมนะครับ ซึ่งชื่อว่า Night City นั่นเองนะครับ ถือว่าดีไซน์มาได้เก๋มากเลย มีกล่องข้างนอกเปิดมาเป็นแผนที่ของเกม Cyberpunk 2077 นะครับ ถ้าเอามาส่องกับแสงใกล้ๆ ก็จะเห็นว่ามีรายละเอียดของถนนในเมืองอยู่นะครับ โอ้โห เก๋มากๆเลยอันนี้ ส่วนกล่องหลักนะครับ นี่เลยเป็นสีดำนะครับ ก็ยังคงเขียนว่า Cyberpunk 2077 อยู่นะครับ มีคำว่า OnePlus เช่นเดียวกันส่วนด้านข้างนะฮะ นี่ OnePlus 8T Cyberpunk 2077 Limited Edition นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นของลายที่เป็นแบบว่าหยักๆอยู่เท่ดีนะครับ เหลืองดำรอบกล่องเลยด้วยนะครับ นี่ให้ดู เปิดกล่องกันเลยดีกว่า ฟึบ โอ้โห ต้องบอกว่าตอนดึงกล่องมา smooth มากๆนะครับ คือทำมาดีมากว่างั้นเถอะ นี่ดึงขึ้นมา smooth smooth เลยนะครับโอ้โห สมกับเป็น OnePlus จริงๆนะครับ ทำอะไรก็ smooth ไปหมด แกะดูกันทีละชั้นเลยดีกว่านะครับ ชั้นแรกก็เป็นน่าจะเอกสารนะฮะ ลองดึงออกมาดูกัน เป็นอะไรนะ นี่นะครับ โอ้อันแรกเลยสะดุดตาสุดๆ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ OnePlus เป็นสติกเกอร์แบบพิเศษด้วยนะฮะ OnePlus สีเหลืองนะครับ มี Cyberpunk มี Never Settle สีเหลือง 8T สีเหลืองนะครับ โลโก้ OnePlus สีเหลือง แล้วก็โลโก้บวกกับตัวอักษร OnePlus สีเหลืองทั้งหมดเลยนะฮะ โอ้โห เรียกว่าเก๋มากๆ อันนี้ Limited จริงๆ อันต่อไปเป็นแผ่นพับๆอยู่สีดำนะครับ ลองกางออกมาดูว่ามันคืออะไรนะฮะ แต่ว่ามันดูแบบเก๋มากเลยแป๊บนึงนะ มันคืออะไรอะ มันคือโปสเตอร์นะครับ โปสเตอร์ของ Cyberpunk นั่นเองนะฮะ ดูจากรูปแล้วก็เป็นแขนจักรกลนี่ มีแขนแล้วก็มีอาวุธ เป็นเหมือนอะไรเหมือนดาบอะไรยื่นออกมาด้วยนะครับ เห็นว่า oneplus 8T Cyberpunk 2077 Limited Edition นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นของสะสมอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่ถ้าใครอยากจะสะสมก็เรียกว่าเป็นความ Limited อีกหนึ่งอย่าง พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะฮะ โอ้โห นึกว่าจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นภาษาจีนหมดเลย น่าจะบอกว่าจุดไหนของมือถือเป็นอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเขาอธิบายเป็นภาษาจีนนะ แล้วก็อีกหนึ่งแผ่นนะครับ Welcome to Night City นี่เมืองของเกม Cyberpunk นั่นเอง มีเข็มจิ้มซิมมาให้นะครับ แล้วก็สามารถแกะตรงนี้ออกมาได้ แกะเลยละกัน มีเหมือนเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ I see your eyes, I know you see me. You like a ghost, how you're everywhere. I am your demon, never leaving. A metal soul of rage and fear. แล้วด้านล่างก็เขียนว่า Music by นะครับ แปลว่าอันนี้ไม่น่าจะเป็นกลอน น่าจะเป็นเนื้อเพลงของเกม Cyberpunk นั่นเองนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างกิมมิคอีกหนึ่งอย่างเจ๋งดีนะครับ Welcome to Night City ครับ ต่อกันที่เจ้าตัวนี้ละกัน Night City Change Everybody นะครับ หรือแปลเป็นไทยว่าเมือง Night City เนี่ยเปลี่ยนแปลงทุกคนไปนะครับ ก็เป็นที่ชาร์จนะครับ และไม่ใช่ที่ชาร์จธรรมดานะครับ เพราะว่าเขามีคำว่า Cyberpunk ปริ้นลงไปเลยนะครับ ที่ตัวชาร์จของเขานะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือที่ชาร์จของ OnePlus นี่แหละนะฮะ แต่ว่าเขียนว่า Cyberpunk ทั้ง 2 ด้านเลย ก็เรียกว่าเป็น Limited อีกแล้ว แล้วก็มีคำว่า Warp Charge 65 อยู่นะครับ ก็แปลว่าเป็นที่ชาร์จ 65 วัตต์ของ OnePlus น่าจะเร็วมาก ๆ เลย อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะครับที่เราต้องดึงออกมา เดี๋ยวเราว่ากันนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นก็สายนะครับ ก็แน่นอนเป็น USB C ทั้ง 2 ด้านเหมือนเดิมนะครับ ปกติที่เราเห็นใน OnePlus อยู่แล้วนะครับ เสียดายที่สายนี้เขาไม่ได้ทำเป็นสีเหลืองนะฮะ ถ้ามันแบบว่าเป็นสีเหลืองทั้งหมดเหมือนกับ Cyberpunk น่าจะเป็นอีกหนึ่ง Limited Item เหมือนกันนะฮะ แต่นี้เขาทำมาเป็นสีแดงนะครับ โอเค ด้านบนหมดไม่มีอะไรแล้วนะครับ แต่ผมรู้ว่ามันไม่หมดเท่านี้สิ ผมรู้ว่าเขามีอะไรอยู่ด้านล่างด้วยนะฮะ ให้ดูว่าไอ้ตรงขอบนี้มันมีอะไรอยู่นะฮะ ซึ่งถ้าเราเปิดออกมาก็เรียกว่าเปิดตูด อีกชั้นหนึ่งนะครับ เปิดออกมามีอะไรเอ่ยนะครับ ให้เดาแต่คงเดาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อ้าว เฮ้ย เกินคาดว่ะ อันนี้ได้เข็มกลัดนะครับ เรียกว่าเป็นของสะสมอีกหนึ่งชิ้นนะฮะ Animals นะครับโอ้เข็มกลัดอย่างดีเลย ให้ดูว่ามันมีการแบบปั๊มนูนด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นของสะสม ผมเท่าที่ไปศึกษามา ผมเห็นว่าแต่ละกล่องที่ได้เนี่ยจะได้ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เรียกว่าคนนึงเปิดได้อาจจะเป็นเข็มกลัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของผมเปิดมาได้ตัวนี้นะฮะ Animals สวยมากๆครับ อีกหนึ่งของสะสมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เดาไม่น่าจะยากนะครับ ก็คือ ก็เขียนอยู่แล้วนี่หว่า เคสนะครับ นี่เคส Cyberpunk ก็นี่เคสแบบไม่ได้มีอะไรใสๆนะ คือแบบทะลุได้เลยนะครับทำมาพิเศษเลยเพื่อ Cyberpunk โดยเฉพาะนะฮะ มีคำว่า oneplus แล้วก็มีลูกเล่นของลายอยู่ แล้วก็มีเส้นสีเหลืองตัดกับดำนะครับ เท่มากๆ เดี๋ยวใส่ให้ดูอีกทีนึงนะครับ เอาเป็นว่าพักเคสไปก่อน และแน่นอนนะครับ ความพิเศษก็อยู่ที่ตัวเครื่องนี่แหละ ที่เรียกว่าเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร ผมไม่ได้เห็นสมาร์ทโฟนที่หน้าตาแบบนี้มานานแล้วนะครับ เอาเป็นว่าแกะกันเลยดีกว่าและนี่คือตัวเครื่องที่ไม่เหมือนใครสุดๆนะครับของ oneplus 8T Cyberpunk Edition นะครับ เป็น Limited ด้วย ผมขอเรียกสั้นๆ แล้วกันขี้เกียจเรียกแบบว่า 2077 อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เป็น Cyberpunk Edition ตัวนี้ Limited นะครับ ซึ่งมีความพิเศษมากๆเลย มีความปราณีตสุดๆนะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับ ก็คือหน้าตามันไม่เหมือน oneplus 8T ปกติที่ผมเคยรีวิวไปหรือว่าหลายๆคนเห็นนะครับ อย่างแรกเลยคือด้านหลังเนี่ยมีวัสดุที่แตกต่างกันออกไปนะครับพื้นผิว อย่างตรงนี้เนี่ยมันเหมือนหินนะครับ หินเหมือนหินอ่อนเหมือนหินอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบด้านๆนะครับ ส่วนตรงนี้ครับโอ้โหมีการตัดวัสดุเป็นเหมือนแบบว่าลายแบบไซเบอร์ด้วยโอ้โหเก๋มากๆ ตรงนี้เป็นแบบเงานะครับ แต่ไม่ได้เป็นแบบเงาอย่างเดียว เพราะว่าถ้าหมุนองศาดีๆ คุณจะเห็นว่าตรงเงาเงาเนี่ยมันมีเหลือบสีเหลืองนะครับ มีคำว่า cyberpunk แล้วก็ด้านใต้ข้างหลัง background เนี่ยมันมีการสะท้อนเป็นแบบขาวๆลายๆเหมือนลายหินอยู่นะครับ เรียกว่างานปราณีตสุดๆจริงๆนะครับ โอ้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาฮะคือมองผ่านๆเป็นสีดำแต่ว่าขอบเนี่ยมันพอมันโดนแสงมันกลายเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ย มีโลโก้ OnePlus นะครับ เป็นอีกหนึ่งพื้นผิวเงาๆนะครับ ด้านข้างครับ บริเวณ ใกล้ๆกับปุ่มของแต่ละด้านเนี่ยก็จะมีเหลือบสีเหลืองอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นผิวเดียวกับคล้ายๆหินด้านหลังนี้เลยนะฮะสองข้างเลย ข้างนี้มีอีกปุ่มหนึ่งก็มีเหลือบๆสีเหลืองตรงนี้อีกนะครับ และอีกหนึ่งจุดเลย ก็คือเรื่องของแถบกล้องนั่นเองนะครับ ปกติ OnePlus 8T เนี่ยมันจะมาแค่นี้เนาะเป็นแบบด้านซ้ายบนอันเดียวนะครับ อันนี้เขาทำเป็นกระจกทั้งแผ่นเลยนะครับ แปะมาอย่างเท่เลย แล้วก็มีคำว่า 2077 Neural Connection Status Active แล้วก็มีบาร์โค้ดอยู่นะครับ เรียกว่าเท่ มาก ๆ เลยตรงนี้โดนใจมาก ๆ นะครับ คือเท่หมดเลยเอางี้ดีกว่า เท่มาตั้งแต่ตรงนี้เหลือบเหลืองปื๊ดมาจนถึงกล้องข้างบนเลย โอ้เรียกว่าโดนใจทุกอย่างจริงๆนะครับ ซึ่งจากที่เห็นก็มีกล้อง1 2 3 4 ตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีแฟลชเนาะหล่อมากๆ เรียกว่าถือไปไหน ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับ มาดูเพิ่มเติมกันดีกว่า ก็คือมีกรอบเครื่องนะครับ ซึ่งกรอบเครื่องอาจจะมองยากนิดนึงเพราะมันเป็นสีดำนะครับพอสะท้อนก็เห็นละ เป็นแบบเงานะครับ ไล่มันเลยข้างบนไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะฮะ ก็เป็นแบบเงาเฉยๆ มีปุ่ม power นะครับ มี alert slider เหมือนเดิมนะครับ ไล่มาด้านล่าง เป็น USB-C เหมือนเดิมที่ใส่ซิม แล้วก็ลำโพงนะฮะ ส่วนด้านซ้ายก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมาก ก็จะไปเป็นเรื่องของรายละเอียดยิบย่อยซะมากกว่าที่ด้านหลังเรียกว่าจัดเต็มสุดๆนะครับ ทั้งพื้นผิวเหมือนหินแกรนิตหินอ่อนนะครับ มาจนถึงผิวเงาที่มีการตัดขอบเท่ๆ มีเหลือบสีเหลืองตามขอบเงานะฮะ แล้วก็setup กล้องเบิ่มเลย พร้อมกับ 2077 โอ้เป็นแบบสะท้อนแสงได้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมพร้อมจะเข้าสู่โลกของ Cyberpunk Night City หรือยังนะครับ แต่ผมพร้อมแล้วเปิดเครื่องเลยแล้วกันเนาะ OnePlus Power by Android นะครับ ปกติฮะอันนี้ Cyberpunk ครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นมาเหมือนบูตระบบคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เก๋มาก ฟลึม โอ้โห มีเสียงด้วย มีเสียงแปลกๆด้วย มีเสียงที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ ก็มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่น่าจะได้เห็นแวบๆเมื่อกี้ก็คือตอนเปิดเครื่องมีการบูตเครื่องเหมือนคอมพิวเตอร์เก่า ให้ได้เห็นด้วยสมแล้วที่เป็น cyberpunk จริงนะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่มีขายเฉพาะจีนเท่านั้นนะฮะ ก็เลยเปิดมาเป็นภาษาจีนเลย เครื่องยังร้องไม่หยุดเลยฮะ เอาเป็นว่าผมจะลองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่างที่เห็นก็คือไม่มีภาษาไทยให้เลือกเลย มีภาษาน้อยมาก มีภาษาจีน แล้วก็ภาษาจีน ซึ่งไม่รู้ต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษ United States นะครับ ที่ใส่ซิมลองถอดออกมาก็เป็นแบบ 2 ซิมนะครับ ใส่ได้หน้าหลังนั่นเองนะครับ ระหว่างการ set up เจอสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ปกติเราใช้ oneplus เนี่ยมันจะมีตัวหนังสือให้เลือกแค่ Roboto แล้วก็ oneplus Sans นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราก็จะเลือก oneplus Sans ตลอดเลยนะครับ แต่ว่ามันดันเลื่อนไปด้านขวาได้อีก 2 ฟอนต์ด้วยกันนะฮะ เป็น Dyna ฟอนต์หยวนนะครับ แล้วก็ชซานเจอร์จินไคอะไรสักอย่างนี่แหละ น่าจะเป็นของฟอนต์ทางจีนเขาอะนะครับ เลือกได้ด้วย ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะฮะ และนี่คือหน้าแรกของ oneplus 8T Cyberpunk Limited Edition นะครับ มีการสแกนนิ้วใต้จอเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเจ๋งตรง background ข้างหลังเขานี่แหละ รู้สึกว่า background ด้านหลังเขาจะเป็นด้านหลัง แจ็คเก็ตของตัวละครเอกนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะที่เราเห็นใน trailer นะครับเนี่ยทุกๆ ครั้งที่ปลดล็อกนิ้วมันก็จะสว่างขึ้นมาวาบขึ้นมานะฮะ แต่ที่เจ๋งกว่านั่นก็คือพวกไอคอนต่างๆ นั้นจะไม่เหมือน oneplus ปกตินะครับ จะเห็นได้เลยว่าอย่างตัว widget ของวันที่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนสีนีออนเนี่ยเป็นสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าเขียวนะครับ ซึ่งถ้าลูดลงมาอย่างนี้จะเห็นเลยว่าโอ้โห มันเป็น เรียกว่าเป็นธีมพิเศษเลยของรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ ไม่เหมือนกับ oneplus รุ่นปกติ แล้วก็ไม่มีให้โหลดด้วยนะฮะ เข้าไปใน setting ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็ตัวหนังสือ ก็เป็นสีตัวใหญ่ background ก็เป็นสีดำหมดเลยเท่าที่สังเกตนะครับ แล้วก็มีพวก ไอคอนแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ไม่เหมือน oneplus ปกติด้วยนะครับ เอามาให้ดูกันนะฮะ อย่างที่บอกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องจีนนะครับ มันก็จะมีแอปแบบอะไรไม่รู้ของจีนอยู่นะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันละกัน ปัดไปทางด้านขวานะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าถ้าของไทยจะเป็น Google เรียบร้อยนะ เปิดปัดมาเป็นข่าวของ Google ทั้งหมด อันนี้ปัดมาแล้วเป็นอันเก่าของหน้าส่วนตัวของOnePlus เขานะครับ ให้ดูพวก ไอคอนทั้งหมดของเขาแล้วกัน นี่ก็จะมีความนีออนค่อนข้างสูงมาก ค่อนข้างเหมือนเกมเรโทรเบาๆนะฮะ ธีมเดียวกันกับตอนเปิดเครื่องเลยบูตคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นธีมพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่เป็นความพิเศษของรุ่นนี้ Limited Edition โดยเฉพาะนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นพิเศษที่ค่อนข้างน่าเสียดายที่ไม่ได้เอามาขายในไทยนะฮะ ขายที่จีน มีการเซ็นสัญญาที่จีนเท่านั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้มาขายอย่างเป็นทางการในไทย แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนของ OnePlus นะครับ แล้วยิ่งเป็นเกมเมอร์ที่กำลังรอคอยเกมอย่าง Cyberpunk 2077 ที่กำลังจะวางจำหน่ายในวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะได้ไว้ในครอบครองอย่างแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้ผมไม่รับปากแล้วกันว่าจะได้รีวิวหรือเปล่านะฮะเพราะว่าโดยรวมแล้วสเปคต่างๆ ก็เหมือนกับ oneplus 8T ที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นความตื่นเต้นในการแกะกล่องที่เราได้เห็น oneplus 8T ในรูปแบบพิเศษนะครับ รูปแบบที่เป็น Limited Edition ที่ไม่มีขายที่ประเทศใดๆ นอกจากจีนนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟินมากๆ แค่ได้แกะกล่องมา ได้จับได้ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ รวมไปถึงเคสนะครับที่เรายังไม่ได้ใส่ให้ดูกันอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรเป็นแบบทะลุนะครับ เพื่อโชว์ตัวเครื่องนั่นเอง จุดที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นของตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ลองใส่กันเลย โอ้ใส่ง่ายด้วยกรึบเลยนะครับ ใส่เข้าไปก็ถ้ามองจากด้านหน้าก็ไม่ได้รู้สึกอะไร รู้สึกปกตินะครับเนี่ยนะฮะมองด้านหน้าก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ พอมองด้านหลังเท่านั้นแหละ นี่โอ้โห เรียกว่าจะโชว์เครื่องเปลือยเครื่องใช้ก็จะเท่มากนะฮะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นลายหินอ่อนใช่ไหมเหมือนหินแกรนิตอะไรอย่างนี้ แต่พอใส่เคสปุ๊บก็เท่ไปอีกแบบนึงนะครับ เพราะว่าเคสเขาเด่นมากๆ อย่างที่บอกว่ามีขอบเหลืองอันนี้ตัดนะครับ แล้วก็มีการโชว์เว้นไว้เป็นตัวกล้องกระจกตรงนี้ทั้งบานเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนที่เป็นความเงาด้านล่างตรงนี้มีหน้าว่าเขาถึงตัดขอบตรงนี้ไว้ตอนตัวเครื่องข้างใน เพื่อโชว์ตรงนี้ให้เป๊ะๆนั่นเองนะครับ เรียกว่าสวยมากเท่มากจริงๆฮะ โอ้ยยอมใจชอบมากบอกเลยตามตรง แล้วเรายิ่งเป็นเกมเมอร์ที่รอคอยเกมนี้เหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกอย่างที่บอกจนในที่สุดก็จะได้เล่นแล้ว 10 ธันวาคมนี้นะฮะ อันนี้ก็เลยเรียกว่าสนอง need ของตัวผมเองคิวเตมีนะครับ แล้วก็เรียกว่าน่าจะช่วยสนอง need ใครหลาย ๆ คนที่เป็นแฟนเกมนี้เลยหรือว่าเป็นแฟนของ oneplus ด้วยแล้วกัน โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เอาเป็นว่ามาแกะกล่องให้ดูกันแบบนี้นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวติดตามกันแล้วกันนะฮะ ว่าจะมีอะไรมาให้ตื่นเต้นได้มารีวิวกันอีกนะครับ กับผม Q Taymee นั่นเองฮะ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยละกันเป็นกำลังใจให้ผมซะหน่อยนะครับใกล้จะแสน Subscribe และก็ขอพลังจากคุณผู้ชมนี่แหละช่วยกดกันหน่อยนะครับ จะได้ติดตามคอนเทนต์ที่เราจะมารีวิวกันอีก ติดตามให้ดีแล้วกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ